ดับเบิลยู เอ็ม เค Studio Presents สิบ อันดับตัวร้ายโคตรเท่ อันดับที่ สิบ สมิธตัวร้ายคู่ปรับตลอดกาลของนีโอ แกเป็นตัวร้ายอีกตัวที่เรียกได้ว่าโคตรแย่งซีนไปเต็มๆ มีทักษะในการต่อสู้ที่ไม่เป็นรองใครที่สำคัญแกยังโคลนนิ่งตัวเองได้อีกด้วย เพียงแค่เอามือไปจิ้มใส่คนอื่นเท่านั้น เขามีแต่เอามีดไปจิ้มแทงใส่คนอื่น แต่เฮียแกเอามือไปจ้วกแทงใส่คนอื่นสักงั้น ไอคนที่โดนแกแทงก็จะกลายร่างเป็นโคลนนิ่งของแก และนี่ก็คือตัวร้ายสมิธที่โคตรแย่งซีนเต็มๆจากหนังเรื่อง The Matrix อันดับที่ เก้า ทีหนึ่งพันจาก Terminator ภาค สอง เป็นหุ่นไซบอร์กจากโลกอนาคตที่ถูกส่งมาฆ่าบักขำจอห์นคอนเนอร์ มีลักษณะเป็นเหล็กเหลว ไม่ว่าจะโดนยิงโดนระเบิดก็สามารถรักษาร่างกายตัวเองได้ภายในพริบตา แม่ยังกับวูล์ฟเวอรีน มันยังสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นอาวุธต่างๆก็ได้ รวมถึงการแปลงร่างกายเป็นคนอื่นตามที่มันคิด นอกจากนี้แล้วมันยังสามารถทะลุผ่านสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย เท่ไหมล่ะคุณผู้ชม อ้าวติด ปืนติดแล้ว ปืนติด เอามันติด มันติด มันติดเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันติด มันจะมาฆ่าหรือมาเล่นตลก เอาติด เอาติดเข้าไปอีก เอาติด อืม ติด อืม
Really, nigga?
ทีหนึ่งพันจัดได้ว่าเป็นตัวร้ายอีกตัวที่เรียกได้ว่าโหดโคตรโคตรและก็มีความเท่เป็นของตัวเอง และนี่ก็คือความโหดสัตว์รัสเซียของทีหนึ่งพันจากคนเหล็กภาคสอง อันดับที่แปด แอนตันชิก้า ชื่อเฮียอะไรของมึงเนี่ย อ่านยากชิบหาย ไอ้หน้าเออเหรอตัวใหญ่ใส่แจ็คเก็ตสีดำไว้ผมทรงบ๊อบเที่ยวดื่มนมจากตู้เย็นชาวบ้านไปทั่ว มีการเปิดประตูที่เป็นเอกลักษณ์ รักษาสุขอนามัยฆ่าคนไม่เลือกหน้า ไม่ว่าจะเป็นตำรวจผู้หญิงคนแก่ คนขับรถขนไก่มันยังฆ่า สงสัยมันรู้ว่าไก่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ ไม่มีเหตุผลในการฆ่า คิดจะฆ่าก็ฆ่า และนี่ก็คือแอสตันชิก้าเพชฌฆาตหน้าเออ อันดับที่เจ็ด ฮาลาดาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แย่งซีนโคตรจะเท่ มีการพูดที่ไม่เป็นรองใครและยังพูดได้ถึงห้าภาษา มีความมีไหวพริบและก็ความฉลาดของตัวละคร และนี่ก็คือตัวละครอีกตัวหนึ่งที่โคตรแย่งซีนนั่นก็คือฮาลาดา
Geschichte an Insubordination. Wahrlich bemerkenswert.
อันดับที่หก สุดยอดตัวร้ายฆาตกรที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว ด้วยสายตาอันหื่นกามที่จะทำให้คุณเสียวได้ตลอดบวกกับเสียงพูดที่โคตรจะวิวชวนเสียวตูด แกเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบกินเนื้อมนุษย์มากๆ แกก็คือฮันนิบาลเล็กสเตอร์ ใครที่เคยดูหนังเรื่องนี้เชื่อว่าหลายคนคงอ้วกแตกจากฉากเปิดสมองเป็นแน่ๆ และนี่ก็คือตัวร้ายอีกคนที่น่ากลัวกับฮันนิบาลเล็กสเตอร์ อันดับที่ห้า แมกนิโต ตัวร้ายคู่ปรับตลอดกาลของชาเซเวีย เป็นตัวร้ายอีกคนที่มีอุดมการณ์และทัศนคติที่คิดว่ามนุษย์และมนุษย์กลายพันธุ์จะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แกรักพวกพ้องและมนุษย์กลายพันธุ์ของแกมากๆ ถึงกับยอมทำทุกอย่างเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของชาวกลายพันธุ์ นอกจากนี้พลังของเขาสามารถควบคุมโลหะต่างๆได้อีกด้วย และนี่ก็คืออันดับที่ห้า อันดับที่สี่ ลอร์ดไอติมวอร์ทุย ลอร์ดวอลเดอมอร์ตัวร้ายหัวเหม่งหน้าใสไร้จมูก เป็นอีกตัวร้ายในโลกเวทมนต์ของภาพยนตร์ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นอีกหนึ่งตัวร้ายที่เรียนรู้ศาสตร์มืดและมีพลังในการต่อสู้ด้านเวทมนต์ค่อนข้างสูงมากๆ และมีเหล่าสาวกที่ติดตามมากมาย ใครไม่มีจมูก คุณก็รู้ว่าใคร และนี่ก็คืออันดับที่สี่ อันดับที่สาม โรกิเป็นอีกตัวร้ายอีกตัวที่มีเสน่ห์ เป็นตัวร้ายที่ถูกความริษยาเข้าครอบงำในการกระทำบางอย่างที่เลือดเย็น โรกิเป็นตัวร้ายที่มีความทะเยอทะยาน มีแรงดึงดูดทำให้เรารู้จักและเห็นใจเขาในชะตากรรมของเขา และนี่ก็คือตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าแย่งซีนตัวพระเอกที่เป็นตัวพ่ออย่างทอเต็มๆ นั่นก็คือโรกิซึ่งอยู่ในอันดับที่สามของเรา
Now, why you favored Thor all these years? Because no matter how much you claim to love me.
อันดับที่สอง โจ๊กเกอร์ The Dark Knight ฮีท เลดเจอร์เข้ามารับบทเป็นโจ๊กเกอร์และก็เป็นบทครั้งแรกและบทครั้งสุดท้ายของเขา เพราะตอนนี้เขาได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยสำหรับฮีท เลดเจอร์ ฮีท เลดเจอร์เวอร์ชันโจ๊กเกอร์ของโนแลนนั้นสามารถสร้างความชิบหายวายป่วงให้กับก็อตแฮมได้กลายเป็นตัวร้ายที่สร้างแบบทดสอบศีลธรรมในตัวมนุษย์ และนี่ก็คือตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าโคตรมีเสน่ห์และเขายังถูกเรียกว่าเป็นโจ๊กเกอร์ที่ดีที่สุดแล้วในฉบับภาพยนตร์ที่มีมา และนี่ก็คือโจ๊กเกอร์ The Dark Knight อันดับที่หนึ่งได้แก่ Darth Vader Star Wars ตัวร้ายหน้ากากดำผู้มาพร้อมเสียงหายใจอันดังลั่น มึงเป็นหอบหรือเปล่าวะเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าไอ้หนูแอนนาคินสกายวอล์กเกอร์จะกลายมาเป็นดาร์ธเวเดอร์ที่เต็มไปด้วยความก้าวร้าว ความเคียดแค้นโทสะ ความบ้าอำนาจ แต่ข้างในความก้าวร้าวก็เต็มไปด้วยความรัก ความอ่อนโยน วีรกรรมของแกก็คือการจ้องมองแพทเมฆด้วยสายตาอันหื่นกามรามไปถึงอาจารย์ บีบคอแพทเมฆไฟกับอาจารย์ กลายเป็นด้านมืด แต่ก็เป็นตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่มีคนชื่นชอบมากสำหรับ Darth Vader และนี่ก็คืออันดับหนึ่งของเรา Darth Vader เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ สิบ อันดับในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามผมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดตัวผมก็ต้องขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ